Just spitballing here.
มาครับ สวัสดีครับพบกับผม KSGAMER นะฮะ นี่ก็จะมาสอนการเล่น Jett นะครับ กัน site ยังไงให้อยู่หมัดนะฮะใน site B ด้วยตัวคนเดียวที่ไม่มีเพื่อนมาคอยช่วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนอ่อน
อ๋อ หลบรถแต่คนเดียวป่ะเนี่ย
เนี่ย ทำเป็นพูด
<laughs>
ตอนเปิดคลิปจริงๆไม่เห็นพูดเลย
นี่ครับ
โอ้
ผมจะแนะนำตัวละครในทีมนะฮะ
ตัวละครเหรอ
คนนี้คือคิวจอยฮะ
ตัวละครเหรอ
มีนามว่า น้องพลุย
What the fuck
อันนั้นคือเศษที่กระโดดอยู่ตรงนั้นนะครับ ที่ถือลูกลูกกระเดือกอยู่นะครับ คือแกลิเซนฮะ เรียบร้อยครับ นี่ฮะคือการโยกกลับ
ส่วนคนที่จะ first ก็คือพี่ช้าง
คือการโยกกลับนะฮะ นี่ฮะ แกลิสันมาฮิวให้ ถือว่าเล่นเป็นนะครับคนนี้ เพราะว่าฮิวให้ผม
มิดมิดมิด
ห้ามฮิวให้คนอื่น <laughs> เฮ้ยมิดมาใช่ไหม
เฮฟเฮฟขึ้นเฮฟขึ้น
เฮ้ยมันมีกลิ่นน้ำแข็งเนี่ย
โอ้ยกระตุกอ่ะ
ฉันฉันกั้นเอาไว้ฉันกั้นเอาไว้ฉันกั้นไม่ให้มันเข้าแต่ว่า
อ๋อ
อุ้ยมันเข้ามาใน site แล้ว
ที่อยู่บน heaven อ่ะมีเยอะ
มันเข้ามาใน site แล้วมันเข้ามาใน site แล้วมันเข้ามาใน site แล้ว เข้ามาใน site แล้ว
ตัวนี้นะครับ อยู่ไหนครับ อยู่
ใครมันจะไป
heaven heaven heaven
ว้าว
อ่าฮะจังหวะนี้นะครับ
เจ็ดเจ็ดสามเอ้ยเจ็ดแปดเจ็ดแปด
ผมจะเอามีดไปฟันมันนะครับ
เจ็บ มากมันเจ็บมาก
ทำไมไม่ช้างอ่อนจังอะ
คนนี้โดนโดนโดนไปหลายอย่างแล้วโดนไปหลายอย่างแล้วคนเนี้ย
เฮ้ย น้องแม็กซิมัมคนนี้ชื่อว่าน้องไม้นะฮะ
เข้าไปเลยว่า
หรือหรือชื่อที่เพื่อนๆเรียกกันว่าไม้
อยู่ข้างบนเฮเว่น ไม้มวยหวย
ควย
มันเลยแหละ
โอ้โหเต็มปากเต็มคำ
เฮ้ยพี่อยากเห็นน้องไม้ใช้ช็อกกันจังเลยอ่ะ ว้าว
เออ
หึ
ไม้เขาจริงจังไม่เล่นหนวลพี่ช้าง
ไป เอ้ยดีแล้วเรียกคุณช้าง
ขุนช้าง เฮ้ย
ช่วยด้วย
ทำไมไม่แบ่งเพื่อนเล่นเลยอ่ะ
เออนั่นดิ
นี่
เรามาขอให้ช่วย
นั่นแหละถูกต้อง
มาขอให้ช่วยในวันที่มันสายเกินไปแล้ว
ตุย
อุ๊ย
เคยคิดถึงกันบ้าง
ขอโทษด้วยนะดูดิ
โอ้
เหมือนกูได้ยินเสียงไอเกมมันงุ้งงิงงุ้งเงี้ย
สวย
Is A is A
เย้เย้
โอเคค่ะมิงค่ะมิง
อุ้ยไม้มีอันตีอย่างรวดเร็ว
เยอะว่ะ
โอ้ my god บิมเปิดอันติหีมาก
ตาย เอ่อเอ่อฮะโอเค อุ้ยมันมันวอลอะ
โอ้โห my god
อุ้ย
สวยมาก
เออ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 
ไปหมดเลย
มีอีกตัวนะ
มอลลี่นานจัง
หมดเลยไปหมดเลย
ไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ใช้หมดเลยเหรอเมื่อกี้มันนี่ไงมันเฮียพี่นหมออ้า
เอ้ามันตายตรงไหนอ่ะ
มันดัก มันดักกรุบตรงกลางมีคนดัก
One down.
แต่เดี๋ยวมันจะมีคนเข้า
โอเค
แก้เลยแก้เลย
มาฮะเราจะดูเอ็มตาย
มึงไอ้ไม้ด้วยยืนยืนดูไอ้ไม้ดูอยู่เหรอ
ดูของของไปช้าง
Last player standing.
ดูเอ็มตายเมื่อกี้ เฮ้ยซีทีสวย
โอ้ยโอ้ยตกใจ
ดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม้ขับเหมือนกูปะ
เอออะไรอ่ะก็แค่พี่ช้าง
มันจะแทงกูไหมเนี่ย
คือ
สวย
เฮ้ยมันมีอีกตัวนะ
เทปตัว
Enemy remaining.
เสียงเทป
กูเลยกูเลยกูเลย
Last player standing.
เฮ้ยเหลือสามสิบ
Clutch.
ไอ้เหี้ยไม่ตายเฉย
มันสอนไม่ได้อ่ะพี่ขอโทษ
อันติว่ะ
เดี๋ยวดูนะอันติจะแบบชุบชับชุบชับ
โอ้
ไม่ใช่อะไรอ่ะ ดูนะดูนะ ดูมุมขวาเลย
ได้ ไอ้ขอไปเก็บออฟด้วย
ไอ้เหี้ยไม่มีใครอยู่เลย
มาเอนะ
พี่ช้างมาดูอยู่ เออ
เอหมดเลย
เชี่ยพี่ช้างโคตรคมเลยว่ะ
เฮ้ยพี่เจอหนึ่งตัว
กลาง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 
เออ
เอแล้วเอแล้ว
สวย
ชิคเก้นซียู เฮ้ย
ดูขวาบนนะคะทุกคนดูมุมขวาบนนะคะ
พี่ช้างมาดูอยู่มาดูอยู่พี่ช้างมาดูอยู่ โคตรโหดเลยพี่ช้าง
พี่ช้าง ตัดไปใส่ด้วยนะอะไรแบบเนี้ย
<laughs> ตัดออกดิ
อย่าอย่าให้มีใครตายไปมากกว่านี้ขอร้อง
พูดไม่ทันขาดคำ
อันนั้น อันนั้นตายได้อันนั้นตายได้ไม่เป็นไร
เอ่มใครกู้อะ
โหมันวิ่งยิงเข้าหัววะ
เฮ้ยไปไปชุบเอ็มก่อน
ในซ้ายสองตัว
ชุบเอ็มก่อนชุบเอ็มก่อนเดี๋ยวผมดูให้
หมดเลิกชุบบอก
เออโคตรกากเลยกู
ตัวสองตัว เลย
One enemy remaining.
ทำไมกูกระโดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้วะ
ตัวน่าจะออกไปเมนแล้ว
เช็คเช็ค back site
กูเลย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 
ดู B main ด้วยค่ะดู B main ด้วยค่ะ
อีเมนแน่นอนครับ
B main ด้วยค่ะโอ้พี่ช้างพี่ช้างวืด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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
พี่ช้างต้องรีบแล้ว
ทำนี่ไม่โคตรดีเลย
ไอ้บีมสตอข้างบนนะบีมบีมอยู่ข้างบนนะคะ ไม่ต้องวอก็ได้
เยโดมันเป็นมุม YouTube
สัตว์เลิกวิ่งแล้วดิดิ
การวอแปลกๆพี่ว่า
นี่มันเศษ YouTube
มันโดดขึ้นมาบนบนแล้ว
ทำไมทำ เออเออ
การจะบอกว่าไม่ต้องวอก็ได้พี่
เศษ YouTube
เก็บเงินไว้
ใครมันถือล็อกกี้วะ
อ๋อ
เกิดเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นหรอ
รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์
เอาวะ
พี่น้ำมนต์เดินตามทางหนู
ถ้าแมวกูเอานะ
แล้ว
เดี๋ยวพี่ช้างโทรศัพท์อ่ะ
เดี๋ยวนะโอนให้
เออ
อุ้ยบล็อกบล็อกบล็อกมึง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  มึงมึง
พี่น้ำมนต์ heal healing healing I need healing
เออแค่นี้ก่อน ตามนั้นแหละ
อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น พี่น้ำมนต์อบอุ่นอบอุ่น
เฮ้ย
มันลอย
พี่
โอ้โห
ไปไหนวะน่ะ
น้ำมนต์
เฮ้ย
พี่น้ำมนต์
อะไร อะไร
อบอุ่น
พี่สามารถหนีได้
แล้วก็
Spike down mid.
มันดันหรือเปล่า
อะไรครับเนี่ยอะไรครับมันคืออะไรครับน้อง
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้โห
สวยมาก
เฮ้ยชนะได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
<laughs> ตลกว่ะ
แล้วกูก็โดนเอ็มนำไปเลยดูสิ
เด้งออกมาได้ไง
สแกน สองร้อย ไอคิวนะครับ
เข้านะหนึ่งสองสาม กู ว่าเราโยนเกมกันเกินไปว่ะ
Heaven Heaven Heaven
อุ้ย
ดูดิ
เราด้วยเลยกู
Last player standing.
ดูนะคะ เอ่อ duelist เคช้างเกมเมอร์
เดี๋ยวซ้ายสอง
ดูดู
ที่
ตัว
ระหว่างเนี้ยพี่ช้าง
เข้าไซต์เป็นคน
ดูดู
จะตัดไปลง
สุดท้าย
highlight เว้ยมึงจะต้องพูดเรื่องไม่ดีของพี่ช้าง
ดูดู
น้ำน้ำน้ำ
ใช่
น้ำใกล้
ซ้าย
นี่
มาก
สองเทปหนึ่ง
คือ บุคคลที่ทำให้คนในทีมตายนะคะ
หลังหนึ่ง
ทั้งหมด
ไม่ไม่ได้ลงละไม่ได้ลงละพลอยไม่ต้องพูดละไม่ได้ลงอันนี้
เพราะว่าไม่ยอมเข้าไซต์ เอาเหรอ
ช็อตเมื่อกี้ไม่ได้ลง
เดี๋ยวนะคะพี่ช้าง คนที่เหยียดเพื่อนว่าจนนะ แตก
เออเดินยิงอีสปอร์ตเฮ้ยมีกันอยู่ตรงนี้
โหอ่อนนะพี่ช้างอ่อนนะ
เก็บปืนก่อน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 
อะไรขนาดนั้นอะ
Let's go let's go
ไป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 
<laughs> ลงกัน
ไม่ต้องย่อแล้ว ย่อทำไม
ลงกันชุบชับชุบชับ
ไม่ช่วยเลยไม่ช่วยเลยไม่ช่วยเลย
อยู่อยู่ฮะ เกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยอยู่ตรงกลางตัว
แล้วเชือกห้องเชือกตัว
เฮ้ย
เฮ้ยรีโหลดกระสุนไอ้สัตว์
บูลลี่แม้กระทั่งศพเหรอพี่น้ำมนต์เอ้ยไม่ใช่
<laughs>
หายแล้ว
พี่นมนต์
พี่น้ำมนต์ไม่นะ
แค่แค่
เฮ้ย
เป็นการวอลแบบสองร้อย
เฮ้ยวอ
เชี่ย
เปอร์เซ็นต์
สโมก
โคตรเซียน
อุ้ย มันอยู่ตรงนั้นจริงสริงด้วย
มันยิงเหรอ มันยิงมันยิง มันยิงเช็คมุม
เฮ้ย
My God
ไม่กรูสอุ้ย อุ้ยอุ้ย
อย่างวะ
ขับรถมาแล้ว
อุ้ยพี่น้ำมนต์แม่งสองร้อยไอคิวใช่ไหม
เมื่อกี้วิ่งไปร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบแล้ว
เกาะ
ข้างบนบ่
เชี่ยมัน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 อันนั้นอยู่ตรงไหนวะ
เอ้าพี่มีอีกมีอีกมีนายชัยอีกมีนายชัยอีกมีอีกมีอีก
แคนแคน
มีอีก
วิ่งน้ำวิ่งน้ำ
แคนค่ะ
มีอีกมีอีกพี่ช้างไม่ลงพี่ช้างไม่ลงยิงไม่ได้ไม่ได้ลงนะพี่ช้าง
วิ่งน้ำวิ่งน้ำ
อะไรอะไรอะไร
อ่าไม่ได้ลงแล้วไม่ได้ลงแล้ว
อุ้ย
มีอีกตัวหนึ่งไหม
เฮ้ย เอ้า
ไม่ไม่พังไอ้มาเทปสองตัวเทปสองตัวเลยเทปสองตัว
สัตว์กูขอโทษ
ยิงไม่ออกเลย
เคโอยิงไปเท่าไหร่
หกสิบห้า
ศูนย์
หกห้ากับเท่าไหร่
ศูนย์
น้ำมนต์พี่น้ำมนต์ไปไหนพี่น้ำมนต์หันไปฝั่งที่มันมองไม่เห็นพี่ทำไม
ไม่
จะช่วยมี่
ไปเก็บออฟมาแล้วไปเก็บออฟมาแล้วไปเก็บออฟมาแล้ว
อยู่หลังกำแพงนั่นแหละอุ้ย
โอ้ย
Spike down mid.
One enemy remaining. Last player standing.
ที่เดียวกัน
ตรงนั้นแหละ ขวาชิดแนบแนบชิดนะคิดว่า
ไม่อยู่แล้ว
โอ้ไม่อยู่แล้วโอเค
ถ้าเล่นทำอะไรก็ได้นะมาเล่นออฟใช่ป่ะ
ไป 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 ไปไปไป
เวลาเยอะอะ
ไปไปไป มันมาหาเลยเว้ย
Last round before the switch.
มีการขยับเท้าโผล่ด้วย
โอ้ยคือกูแบบขอโทษจริงว่ะ
เอาชิด
ตอนนี้แบบบักขิงมากเลย
ชุบชุบชุบ
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่งมันนี่มันนี่มันนี่
ชิบหายพี่กู ไม่เราให้น้ำมนต์ทำไม
thirty seconds left. One enemy remaining.
No charges left. Blocking sight. What's this?
แถวนั้นเลยแถวนี้แหละ
I got the spike.
แต่
แคป
จะ
บนเฮเว่น
ไม่แคป แคปปืนได้
ตัดแม่นจังวะ
แต่มันตัดแม่นจริงบรีตัดแม่นทุกรอบเลย
พี่ช้างเชิญไปแล้วไม่รับโอ้โห
แย่นะ
ใจเย็นๆนะ
แย่จริง
จุดุ๊บ บิงซูซูเปอร์ไซย่าวะจะเล่นเจ็ต
ดูดิ ไม่ไม่
ตัวเดียว
มัน rotate rotate rotate
โอเค ตรงกลางอาจจะเจอนะครับ
หนึ่งสองสามตุ่ม
rotate บ้าน
เอาเอก่อนแล้วกันนะฮะ เพื่อความปลอดภัย
rotate มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันแน่ทำอะไรเอ่ย
Remaining. Spike down B.
บีเมนตัว ท้าย
เฮ้ย
ข้างบน heaven ข้างบน heaven
Looks like I was
สวย
อ่าละไม่เป็นไร
นี่มีปืนกู
ที่ไปยิงมันให้
อยู่เอ
One down.
ไปเอาที่มันเลย
เฮ้ย ชูบชูบชูบจะ
See ya.
ไม่มีชุบ
เล่นออฟนะ
ไม่มีชุบ
เออเอาแล้วไงไอ้สัตว์
ตายออฟตาย ไม่เห็นเศษอ่ะ
เอาแม่งเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
มันรวมมันชุบอะ
Enemy remaining.
ตอนแรกไง
ขวา พังพังพังกูเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้า
Don't stress.
อ้าวแล้วเมื่อกี้ทำไมเขาไปฟันนะ
โอ้ยเยอะ
Blocking sight.
อ้อผมเดินใกล้จัด
โอ้ยอีกนิดเดียว
Player standing.
โอ้โห
มันหัวกูได้ยังไงวะ
แล้ว ไม่แล้วทำไมมันมันไม่ตายวะ
มันวาร์ป
โอ้ my god
เฮ้ย เดี๋ยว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 
ดีมาก เออมิดตัวท้าย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มาดิศาสตร์
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมทำไมอยู่ดีๆมันก็เก็บห้าได้วะ
Hell yeah, Brimstone. The best defense is a good offense.
มาเก็ตไปดิ
นานขนาดไหนมันก็ล่าสุดอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮีย เฮ้ย
เฮ้ย
เจอน้องพลอยกูไปดิ
ไอ้เหี้ยมันมันมันโหดจังวะ
อะไรวะ
Take a test tube. Thank you.